อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมเราไปได้ดีลนี้มาเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ครับ ครับจริงๆโรงไฟฟ้าตัวต่างประเทศเนี่ยครับก็เป็นโรงไฟฟ้าที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการขยายธุรกิจด้านพลังงานทดแทนของบริษัทนะครับเรา จริงๆเรามีพูดคุยอยู่หลายที่แต่ว่า ตรงส่วนของยุโรปเนี่ยพันธมิตรรายนี้เนี่ยเรารู้จักมาเป็น10 ปีแล้วแล้วก็เราตัวเราเองเราก็ มีการร่วมกับพันธมิตรเนี่ยช่วยกันทำโรงไฟฟ้าที่จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็พันธมิตรเองก็ แจ้งว่าถ้าสนใจจะไปลงทุนโรงไฟฟ้าที่ ฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็มีพันธมิตรที่สามารถดำเนินการพัฒนาโครงการร่วมกันนะครับแล้วก็ เข้าไปลงทุนใน โรงไฟฟ้าที่ยุโรปได้เลยครับ ก็อันนี้เป็นที่มาที่ไปที่เรา
อืม
เข้ามา ดำเนินโครงการตรงนี้ครับแล้วก็ได้ประกาศในข่าวของตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วว่าเรา
ครับ
มีการลงนาม MOU ร่วมกันที่จะ พัฒนาโครงการในทวีปยุโรปเนี่ยประมาณ130เมกะวัตต์ครับ
อืมครับผม130เมกะวัตต์ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยตรงนี้ผมอยากรู้พันธมิตรคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครและเขามีเขาดำเนินธุรกิจอะไรอยู่ฮะ
ครับปัจจุบันตัวพันธมิตรเนี่ยนะครับก็ดำเนินธุรกิจเขาเป็นผู้แทนจำหน่าย เครื่องยนต์ด้านพลังงานทดแทนจาก
อืม
ประเทศสเปนนะครับแล้วก็ ทางพันธมิตรเขากับ เครือข่ายเขาที่สเปนเนี่ย ก็มีช่องทางในการ พัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อยู่
อืม
ซึ่งเราก็พอจะทราบว่าเขามีการร่วมพัฒนาโครงการไปหลายโครงการแล้วนะครับทีนี้ผมสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการบ้างเราก็ พูดคุยกับเขาว่าไหนๆเราก็เป็นพันธมิตรกันเป็นระยะยาวแล้วอยากจะ ถ้าเราสนใจจะร่วมพัฒนาโครงการที่โรงไฟฟ้าที่สเปนหรือที่ยุโรปด้วยได้ไหม
อืม
ทางเขาก็ไปลองพิจารณาดูแล้วก็แจ้งมาว่าถ้าอย่างนี้เขาจะ ดูแลโควต้าให้เราประมาณสัก130เมกะวัตต์ก็คือหลังจากที่เขาได้พูดคุยกับพันธมิตรเขาที่ประเทศสเปนแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใน130เมกะวัตต์เนี่ย ใช้เวลาการก่อสร้างประมาณสัก ใช้เวลาทั้งหมดของโครงการนะครับอาจจะไม่มาพร้อมกันเพราะว่าอยู่ในช่วงการพัฒนาโครงการก็คือร่วมเพิ่ง ไป ไปดำเนินการเพื่อขอ license นะครับ ในการจำหน่ายไฟนะครับตรงนี้มันใช้เวลาที่นู่นใช้เวลานานกว่าแล้วก็ตรวจสอบเอกสารมากกว่ารวมถึงต้องมีการ
อืม
ทำรายการเรื่องที่ดินเรื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนโครงการที่จะมาถึงมือเราเนี่ยก็คือโครงการที่พัฒนาโครงการเรียบร้อยแล้วทางพันธมิตรเองจะเป็นคนเข้าไปพัฒนาโครงการก่อนแล้วก็
อืม
เอาเข้ามาสู่โครงการในโควต้า130เมกะวัตต์นี้นะครับ
อืม ครับอ๋อก็ถือว่า secure สิถ้าอย่างนี้ถูกไหม
ก็จะเรียกว่า secure ก็ได้ครับแต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าจะอยู่ที่ไหนบ้างเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อย่าง โครงการเนี่ยมันแบ่งเป็นระยะครับระยะแรกเนี่ยเราก็ได้รับแจ้งมาว่า คาดว่าภายในปีหน้าเนี่ยจะพยายามทำให้ได้ 15-30 เมกะวัตต์ 15-30 เมกะวัตต์เนี่ย ในโควต้าแรกๆอาจจะมา เป็นกระจายกระจายอาจจะเป็นไซส์แค่ละประมาณ 4-5 เมกะวัตต์แต่เขาจะรวบรวม ใบอนุญาตเหล่านี้เนี่ยให้เราแล้วก็ ค่อยทางเราค่อยไปพัฒนา ค่อยไปร่วมทุนหรืออะไรเงี้ยหรืออาจจะดำเนินการต่อขั้นต่อไปซึ่งมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละประเทศแล้วก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละโครงการว่าลักษณะที่จะเข้าไปร่วมทุนจะเป็นลักษณะไหนครับแต่ว่าความร่วมมือเนี้ยเป็นความร่วมมือที่มีเจตจำนงร่วมกันที่ว่าเราจะพัฒนาโครงการครับ
อืม อืม ครับผมก็คือ130เมกะวัตต์ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นแบ่งย่อยๆจะไปสร้างแต่ละที่ว่ากันว่าจะกี่เมกะวัตต์นะฮะแต่ขั้นต่ำที่สุดคือกี่เมกะวัตต์
มันไม่ได้ระบุขั้นต่ำอย่างนั้นครับบางไซต์อาจจะแค่
ไม่ระบุด้วย
3-4 เมกะวัตต์เองครับ
อ๋อโอเคนะครับ
ครับแต่ว่าเขารวมพื้นที่รวมรายละเอียดมาให้เพราะว่าใบอนุญาตที่นู่นมันเป็นลักษณะของ grid ครับ Grid Connect ก็คือเราต้อง ยื่นขอแล้วก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนแล้วถึงจะเริ่มดำเนินโครงการครับ
ครับผมอ้าวทีนี้ กลับมานะฮะก็เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะเป็นการดำเนินการ4ปี130เมกะวัตต์ปีแรกเอากี่เมกะวัตต์นะเห็นในข่าว 15-30 เมกะวัตต์เลยเหรอฮะ
พยายามจะให้ได้ครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ license ว่าเข้ามาเท่าไหร่ครับแล้วก็ทันทีที่ได้มายังต้องมาขออนุญาต ผู้ถือหุ้นหมายถึงขออนุญาต
อืม
กรรมการกับขออนุญาตทำรายการร่วมลงทุนนะครับให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าแต่หมายถึงว่าเป็นระยะระยะนะครับเขาจะรวบรวมมาเป็นชุดให้เรา
ครับ โอเค
ชุดหนึ่งก็อาจจะเป็น15เลยหรืออาจจะชุดหนึ่งเป็น10อย่างเงี้ยครับก็จะพยายามรวบรวมมาให้ได้ประมาณนั้นแล้วก็เอาเข้ามาสู่โครงการเพราะฉะนั้นผมเลยตอบไม่ได้ว่าเฟสแรกเนี่ยมันกี่เมกะวัตต์กันแน่เพราะว่าใบอนุญาตที่ออกมาเนี่ยมันไม่มาพร้อมกัน
โอเคเข้าใจ
มันขึ้นอยู่กับทางประเทศนั้นๆพิจารณาครับ
ครับผมซึ่งเราถือหุ้นอยู่ 65% เนาะพันธมิตรถือหุ้นอยู่
ครับ
35% ทีนี้สิ่งที่ผมจะถามต่อนั่นก็คือว่าบริษัทเราเมื่อกี้ผมเพิ่งเกริ่นต้นรายการไป
ครับ
Market Cap เราอยู่กันประมาณเนี่ยแหละนะฮะประมาณพันล้านแล้วณขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับมูลค่าของโครงการนี้130เมกะวัตต์
ครับ
มูลค่ามันขนาดไหนฮะ130เมกะวัตต์เนี่ย
ก็ ถ้าประเมินทั้งโครงการนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆมันจะแบ่งเป็นเฟสเป็นระยะดำเนินการแต่ว่าถ้าประเมินทั้งโครงการเลยน่าจะ
อืม
มูลค่าลงทุนอาจจะไปถึงประมาณสัก 4,000 ล้านได้ครับ
อืมครับครับ
ครับ แต่ว่าเบื้องต้นมันไม่ได้เป็นลักษณะนั้นนะครับมันเป็นทยอยเป็นโครงการก็เราคงเริ่มทำทีละเฟสแล้วก็
อืม
การที่พันธมิตรไปพัฒนาโครงการมาเนี้ยก็ทางเราก็ เหมือนกับว่ายังสามารถพูดคุยในแต่ละโครงการได้แยกลงไปอีกครับแล้วก็ ระยะเวลากับ ด้วยระยะเวลามันถึง4ปีเนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องค่าเงินว่าถ้าเงินบาทแข็งขึ้นมูลค่าการลงทุนก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับก็
อืม
แข็งขึ้นหรืออ่อนลงก็เปลี่ยนไปบ้างนะครับซึ่งจะมีผลต่อมูลค่าลงทุนอีกเพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าประมาณแล้วกันครับครับ
ครับ โอเคนะฮะทีนี้แหละมันได้มาเยอะมาก130เมกะวัตต์นะครับเอาล่ะถึงแม้ว่าจะบอกว่าทยอยก็เหอะนะครับแต่ในเชิงของการ
ครับ
เตรียมเงินทุนล่ะ เป็นยังไงวิธีคิดของเราต่างๆเป็นยังไงครับ
ครับ ทางบริษัทก็จะดำเนินการหาทุนในการไปลงนะครับ เนื่องจากโครงการเนี่ยเป็นโครงการโรงไฟฟ้าในต่างประเทศนะครับแล้วโดยเฉพาะเป็นทวีปยุโรปเนี่ยครับสถาบันการเงินที่ยุโรปเนี่ยก็ค่อนข้างเชื่อถือ ในตัวโครงการอยู่แล้วนะครับก็เพราะว่าผู้พัฒนากับอะไรเงี้ยต้องขึ้นทะเบียนกับทางนู้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น เรา
เงินกู้ได้แน่นอน
ตอนที่เราเข้าไปเนี่ย
อืม
มัน สถาบันการเงินจะปล่อยในส่วนของ term loan เข้ามาสู่โครงการเนี่ย ค่อนข้างแน่นอนครับแต่ว่าส่วนของฐานทุนเนี่ยเราอาจจะต้องเป็นการ raise fund หรือหาทุนจากทางประเทศไทยแล้วก็
อืม
เข้าไปร่วมลงทุนใน ที่ประเทศนั้นๆนะครับ
อืม ครับก็คือแบ่งแยก 2อย่างก็คือว่าถ้าเป็นในเชิงของโครงการเนี่ยในฝั่งของสถาบันการเงินยุโรปปล่อยกู้อยู่แล้วถูกไหมสัดส่วนน่าจะประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ครับ
70% เปล่า
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้นครับ
ครับ
ประมาณนั้น
โอเคเพราะฉะนั้นก็จะเป็น
เกือบทุกโครงการครับ
ครับ
เกือบทุกโครงการก็ทางสถาบันการเงินก็ ค่อนข้าง confirm มาที่70-30ครับ
ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นในฝั่งของเราเองก็จะหาในส่วนทุนของ30เนี่ยแหละนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของการกู้แบงก์อะไรต่างๆถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
โอเคนะครับเพื่อที่จะเอาไปลงทุนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าจะดำเนินการตามนี้นะฮะ ผมถามตรงๆอ่ะมันจำเป็นต้องเพิ่มทุนไหมหรือว่าวิธีคิดยังไงแต่ถ้าบอกไม่ได้ก็บอกว่าบอกไม่ได้ได้นะฮะ
ครับก็ ยังไม่ได้สรุปเรื่องรายละเอียดนะครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่า
ครับ สัญญาณหาย
สักครู่นะครับ
ครับครับไม่ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับครับ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วครับเชิญครับ
ครับ ผมยังไม่ทราบว่าทาง เงื่อนไขแต่ละโครงการเป็นอย่างไรแล้วก็ แต่ละประเทศคงไม่เหมือนกันเพราะว่า ผมต้องไปดูเงื่อนไขของการเข้าทำ due diligence ของแต่ละโครงการด้วยครับ
ครับผม
ว่า โครงการย่อยๆที่ส่งมาเนี่ยมันมีเงื่อนไขเฉพาะของโครงการหรือเปล่าแต่โดยภาพรวมก็คือการหาทุนก็อาจจะ
อืม
raise fund อาจ
อืม
จะทางอ้อม ผ่านหุ้นกู้หรืออาจจะทางตรงก็คือการ
อืม
ออก การเพิ่มทุนหรือออก warrant เพิ่มหรือคือยังมีหลายมาตรการที่ยังไม่ได้พูดคุยเพราะว่าต้องดูจังหวะเวลาแล้วก็ดูความเหมาะสมของณเวลานั้นอีกทีหนึ่งครับ
อืม ครับ เข้าใจ เข้าใจว่ายังไม่ชัดเจนเรื่องนี้ครับผมอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของผลตอบแทนเป็นยังไงอ่ะเพราะว่าโอ้โห
ครับ ครับ
มูลค่าลงทุนประมาณสัก 4,000 ล้านก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนมันจะได้ IRR Equity IRR ก็ได้ มากน้อยแค่ไหนครับ
Equity IRR นี่แล้วแต่โครงการนะครับแต่ว่าส่วนของโซล่าเนี่ยจริงๆตัว Equity IRR ก็ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่ามันเป็น เนื่องจากเป็นโครงการของโซล่านะครับก็ มีความมั่นคงของโครงการระดับหนึ่งแต่ว่าตัว Equity IRR เนี่ยถ้าผม ดูเบื้องต้นนะครับอาจจะไม่ได้เกิน10ครับ แต่ว่าก็
อืม
คือพยายามจะทำให้ทุกโครงการฟีดแล้วก็มีความเป็นไปได้ของโครงการมากที่สุดครับแล้วก็ เพราะว่าทางอันนี้เรื่องทางนี้ทาง partner ก็ดูแลให้อยู่แล้วก็ ถ้าโครงการไหนที่ที่ดินมันแพงหรือว่ามีเงื่อนไขเฉพาะโครงการมากเกินไปเขาก็อาจจะสลับออกแล้วก็หาโครงการที่เหมาะสมเข้ามาแทนครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องการพัฒนาโครงการเนี่ยมันอยู่ขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของหน้างานนะครับ
ครับผม
ครับแต่ว่าเราพยายามทำให้ Equity IRR สูงที่สุดอยู่แล้วครับ
ครับผมเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสัดส่วนของโรงไฟฟ้าก็จะมีเขาเรียกว่าสัดส่วนที่สูงเพิ่มขึ้นของรายได้เราพอสมควรสิครับสำหรับธีระมงคล
ส่วนของรายได้นี่น่าจะค่อนข้างเป็นอย่างนั้นครับก็คือรายได้จะเข้าแน่นอนเพราะว่าถ้าเราไปดูโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนโดยเฉพาะ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยมี เรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นการรับแดดโดยตรงนะครับก็อันนี้ก็จะทำให้
อืม
รายได้ที่เข้ามามันก็ถ้าเข้ามาเยอะ ก็จะมีผลโดยตรงกับบริษัทโดยตรงเลยครับ
แต่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วที่ยุโรปนี่พวกโซล่าต่างๆโซล่าฟาร์มต่างๆนี่ให้ผลตอบแทนดีพอสมควรอยู่เหมือนกันเนาะ คือระยะเวลามันได้ใช่ไหมยังไงฮะคุณธีรศักดิ์ฮะ
ครับก็ ครับครับระยะเวลาก็ดีครับเพราะว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นโครงการระยะยาวนะครับก็ทาง อย่าง บางโครงการเนี่ยได้ถึง 30-40 ปีเลย
อืม
นะครับในภาพรวม ทีนี้ตัวรายได้ที่เข้ามาถ้าบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็จะ แทบจะไม่มีประเด็นเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องว่าจะต้องมา ทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับเพราะว่าที่นู่นเนี่ย เรื่องการ maintenance นะครับอย่างที่เมืองไทยเนี่ยเราการดูแลแผงโซล่าแสงอาทิตย์เนี่ย เราอาจจะต้องไปทำการล้างแผงเป็นระยะเพราะว่ามันมีเรื่องฝุ่นควันอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ที่นู่นเนี่ยฝุ่นควันค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นก็สามารถดำเนินการได้ค่อนข้างดีครับ
ครับผมอ้าวนะครับก็วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณแสมากครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ